สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Normoyanawet ค่ะ สัปดาห์นี้เปิดคำทำนายดวงระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 พฤษภาคมนะคะ สำหรับดวงผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ ในเรื่องทั่วไปขึ้นเป็นไพ่เดอะฟูลค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่ะ มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ มีไอเดียบรรเจิด แล้วก็รู้สึกถึงความอิสระเสรี หรืออาจจะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยในช่วงนี้ค่ะ ไพ่การเงินขึ้นสี่เหรียญ รายได้ช่วงนี้เงียบๆค่ะ ทำให้คุณต้องประหยัด ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายมากขึ้น รัดเข็มขัดมากขึ้นค่ะ เรื่องการงานนั้นเป็นไพ่อัศวินถือดาบ งานค่อนข้างหนักแล้วก็เหนื่อย เจอปัญหาและอุปสรรคเยอะ สถานการณ์ไม่เป็นไปตามที่คิด ต้องต่อสู้ไม่ยอมแพ้นะคะ ลุยจนกว่างานจะสำเร็จค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพนั้นขึ้นไพ่เดวิลค่ะ ระวังปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเอ็น ข้อ เข่าหรือกระดูก แล้วก็พวกอาการปวดฟันด้วย ส่วนไพ่ความรักขึ้น7เหรียญ คนโสด ความสัมพันธ์แบบเพื่อนอาจจะมีการพัฒนามาเป็นคนรักได้นะคะในอนาคต หากมีคู่อยู่แล้วก็อาจจะถึงจุดอิ่มตัวของความรัก ควรเดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน หากิจกรรมยามว่างทำร่วมกันค่ะ เช่นออกไปดูหนัง หาของอร่อยๆทานเป็นต้น จะทำให้ชีวิตคู่หวานชื่นยิ่งขึ้นค่ะ